สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาที่ HarborLand The Mall Life Store งามวงวานนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้า The Mall Life Store งามวงวานชั้น 6 เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งที่นี่มาในธีมอะไรครับ What's the theme here, Austin?
Lost World
เกาะลึกลับกับชนเผ่าศักดิ์สิทธิ์
Yeah. ซึ่งที่นี่แบ่งออกมาเป็น 3 โซนนะครับ โซนแรกก็คือ Littleville Zone ไปดูกันครับ Let's take a look at the first zone. Let's go. มาถึง the entrance ก็คือทางเข้าของ Littleville แล้วนะครับ มาดูกันครับที่นี่ก็จะมีสำหรับ babies ที่สูงไม่ถึง 80 เซนติเมตรนะครับ หรือฝรั่งจะออกเสียงว่า centimeters. Austin, can you say that? Centimeters.
Centimeters.
ภาษาไทยก็จะเรียกว่าเซนติเมตร
Centimeter.
โอ้ ชัดเวอร์นะครับ แล้วก็มีสำหรับ toddlers ด้วยก็คือที่มีความสูง 81 ถึง 100 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เด็กเล็ก small kids ที่มีความสูง 101 เซนติเมตรถึง 120 ครับ Are you ready to go in? Wait, wait, let's see how tall you are. มาดูนะครับ มาวัดความสูงนะครับ Let's see how tall you are. Okay, it looks like you're not quite 120 centimeters, but you're in the small kid range right here. Okay, ถ้างั้นออสตินเข้าไปเล่นได้ครับ Okay, Maxwell, how tall are you? Oh, เป็น toddler แล้วนะฮะ Okay, you're a toddler. Are you ready to go? Let's go play.
Yeah.
<laughs> Okay, ไปกันเลยครับ Hey, what's that? Crocodile. Yeah, what's that?
Ready.
A birdie? Oh, cool. Hey, what's that?
Yeah.
What? ช้างเป็นช้าง <laughs> What are you riding? ขี่อะไรอยู่ครับ What are you riding?
Zebra.
A zebra. โอ้โห นั่งไม่ติดเลยครับ Oh, Austin, what did you find?
A lollipop.
Whoa, is that a real lollipop? Are you going to eat it?
No, it's not real.
It's not real, it's fake.
Yeah.
ไฮไลท์ของที่นี่นะครับจะมี Toys Room นะครับ ก็คือข้างบนนี้นะครับ ไปดูกันครับ Let's take a look at the Toys Room. ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ มาเรียนการออกเสียงที่ชัดเจนของคำว่าสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็วานิลานะครับฝรั่งออกเสียงว่าอะไรครับ
Vanilla.
อ๋อ and chocolate ออกเสียงว่า
Chocolate.
And สตรอเบอรี่ออกเสียงว่าอะไรครับ
Strawberry ice cream.
Yeah, and what's on the top?
Cherry.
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 Yeah. แล้วก็มี whipped cream ด้วยครับ แต่ออสตินไม่สนใจจะมาช่วยพ่อสอนเลยนะครับ <laughs> ไปกันต่อครับ โอเคมาถึงโซนที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ Kids Island สังเกตนะครับคำว่าเกาะนะครับ Island นั้นตัว S ไม่ออกเสียงไม่ใช่ Iceland Iceland ก็จะเป็นประเทศไอซ์แลนด์นะครับ แต่ถ้าเป็นคำว่าเกาะเนี่ยก็คือ Island นะครับ ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือนี่ครับ Valo Jump เป็น AR Interactive Jump ที่เราสามารถเข้าไปอยู่ในเกมได้ครับออสตินขึ้นไปแล้วครับเราไปดูครับ เห็นไหมครับออสตินก็อยู่ในเกมเลยครับ Stand in the middle. Hit him. Jump high, jump high, jump high. Oh, you're big now. You're big. Victory. ชัยชนะ Woo!
Daddy, your turn.
Give me five. You did well.
Your turn.
My turn. ตาคุณพ่อแล้วนะครับ โอเค ลองดู ลองดู Oh, yeah. Oh, no. Oh, แพ้ <laughs> Hey, Max, are you ready to go down the slide? Let's go. Ready? 2, 1, go. <laughs> Wow. Hey, was that fun, Max?
Yeah.
Okay, do you want to go again?
Yeah.
Okay, let's go. <laughs> Hey guys, what are you doing up there? นี่นะครับมาถึงโซนที่ 3 นั่นก็คือ Junior Zone สำหรับเด็กที่สูง 121 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ แล้วก็ adults like me can play too. ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับ ไปกันเลย โอ้ยกรี๊ดดังกว่าเด็กเลยครับน่าอาย <laughs> My wife screams louder than the little kids. It's a little embarrassing. <laughs> Okay, that's okay. That's okay. เป็นผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับ เล่นได้ <laughs> โอ้ เดี๋ยวมันจะพังครับอดัมตัวใหญ่ไปหรือเปล่า กล้ามใหญ่ขนาดนี้อาจจะใหญ่เกินไปโอ้ตะคริว <laughs> เห็นอะไรที่น่าสนใจนั่นก็คือ volcano slide สไลเดอร์ภูเขาไฟนะครับ volcano ซึ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การลงมานะครับ คือการขึ้นไปครับต้องปีน You have to climb up ต้องทดสอบฟิตเนสตัวเองนะครับว่าฟิตขนาดไหนครับ มา มา โอ้ Here we go. One, two, woo! เขาจะกล้าหรือเปล่า Is she brave enough to come down? เขาจะเอาชนะความกลัวได้หรือเปล่าครับ โอเค ดังไปทั่วห้างเลยนะครับ ทุกคนแบบฮะเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ เอาชนะความกลัว
ชนะความกลัวเรียบร้อยแล้วพอขึ้นแล้วต้องลงเท่านั้น
หายกลัวแล้วใช่ไหมโอเค
จะไม่เอาอีกแล้วนะ
ตบมือให้ ตบมือให้ Mission accomplished ภารกิจสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับสำหรับ HarborLand The Mall Life Store งามวงวานชั้น 6 นะครับ ถ้ามาแล้วสนุกแน่ ๆ นะครับ รับรองได้นะครับผม Hey Austin, it's time to go home. Do you want to go home?
No, I want to keep playing.
โอเค ถ้างั้นเล่นต่ออีกหน่อยครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาเล่นกันต่อด้วยครับ โอเค บ๊ายบาย